ครับสวัสดีครับผม เนื่องจากหายไปนานนะครับ เพราะว่ากล้อง GoPro เสียครับผม อาร์ ไอ พี ครับผม ตายแล้วครับ GoPro ตายในหน้าที่ครับ
เขาจึงตั้งรุ่นว่า GoPro ฮีโร่มันคือฮีโร่
มึงรู้ป่ะ ตัวเนี้ยมันฮีโร่จริงๆ เพราะว่ามันทำมูลค่ามหาศาลสำหรับน้องชายของผม
เดี๋ยวกลับไปดูว่าเราจะเปิดไฟติดหรือผม วันนี้ก็เลยได้กล้องมาใหม่นะครับ ก็ตอนแรกก็ลังเลอยู่ว่าจะเอาเป็นแบบทรงฮีโร่เหมือนเดิม หรือว่าจะเอาแบบ GoPro Max เลย ซึ่ง GoPro Pro Max เนี่ยมันสามารถถ่ายถ่ายได้สามหกศูนย์ใช่ไหมผมว่าจะมาถ่าย footage เกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์ไว้ นี่ ได้มาแล้ว วัยรุ่น Lazada คือราคาตลาดเนี่ยวันนี้วันวันที่ ยี่สิบ เมษายนใช่ไหมผมก็ไปหาราคา จากหน้าร้านก็อยู่ประมาณ หมื่นเจ็ดพัน ทีเนี้ยเราก็ไปเจอ ในเว็บช้อปปิ้งใช่ไหมมันมันได้มา หมื่นสามพันห้าร้อย ผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบเดือนก็เลยโอเคจัดไปนะวัยรุ่นสมัยนี้ที่เขานะ โอเคเลยนะ เออโอเค number one จัดไปก็เลยมาดูกันว่าเจ้า GoPro Max จะถ่ายเป็นไง เอาว่าสเปคกับการรีวิวแกะอะไรพวกเนี้ย ไอ้พวกช่องดังๆเขาทำไปเยอะแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวผมมันจะพาไปถ่ายด้วยว่าไอ้กล้องตัวเนี้ยมันจะถ่ายอะไรได้บ้างนะ GoPro Max เพราะว่าไอ้ตัวเก่าอ่ะ เรื่องเรื่องอ่ะ มันเกิดความผิดพลาดจากตัวผมเองแหละว่าเอาไปถ่ายจะไปถ่าย vlog กับเพื่อน ถ่ายคลิปขี่รถไปเที่ยวแก่งกระจานไง จะถ่ายลงน้ำไง เป็นไงอ่ะ ลืมปิดฝาข้าง ลืมปิดฝาข้างทำให้น้ำมันเข้าไอ้ตรงช่องเสียบไมค์เพราะว่าเราอ่ะเอาไมค์เสียบกับ กล้องถ่ายใช่ไหม แล้วไมค์มันจะอยู่ในหมวกกันน็อกไง มันต้องเปิดช่องเสียบไมค์อันนี้คือตัวใหม่ของผมครับ นี่ GoPro Max ครับผม GoPro Max ก็เดี๋ยวลองถ่าย V เอ่อ footage vlog ดูนะว่า มันจะถ่ายได้สวยไหม มีใบประกันครบเมนทาแกรม เอาว่าวิธีการใช้งานเนี่ย ไปดูพวกช่องที่เขารีวิวกล้องนะ แต่ว่าผมจะเอามาถ่ายให้ดูเฉยๆว่าไอ้เจ้ากล้องตัวเนี้ยถ้าไปถ่ายใช้งาน ถ่ายรถ ถ่าย footage ถ่ายอะไรพวกเนี้ย มันจะออกมาจ้าบแค่ไหน แล้วก็เวลาผมรีวิวรถรอบใหม่นะ ผมจะใช้กล้อง GoPro Max ในการถ่ายรีวิวไว้ เราไปยังไง ไปดูกัน เอาละนี่เป็น การ test เจ้า GoPro Max เว้ยคืออันเนี้ยมันเป็นโหมดสามหกศูนย์ใช่ไหมเขาบอกว่ามันสามารถเก็บภาพได้สามหกสิบเลย ตอนเนี้ยผมหันกล้องไปข้างหน้า แต่ว่าผมได้ใช้ในแอปอะในการ มองกลับมาหน้าผมนะ ก็ลองดูว่ามันใช้ยังไง พอดีผมเอาเจ้า ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ ปีสิบหกคันเนี้ยมาถ่าย test ให้เพื่อนๆที่เขาสนใจซื้อเนี่ยดูด้วย พอดีก็เลยอ่ะเอามาลอง GoPro นี่จะเป็นคลิปแรก ของผมนะที่ใช้ GoPro Max ในการถ่ายรถขายนะครับผม อ่ะผมก็จะมาติดตรงเนี่ยปลายหมวกเหมือนเดิมเนี่ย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 ปลายหมวกเนี่ย เมื่อก่อนใช้ GoPro เจ็ด Black ไง แล้วแม่งจมน้ำเสีย ก็เลยต้องอ่ะกัดใจซื้อ Max มาลองดูนะ แต่ข้อเสียของ Max คือมันไม่สามารถต่อไมค์แยกได้เว้ย GoPro เจ็ด Black อ่ะมันมันสามารถต่อไมค์เข้าไปในหมวกได้ใช่ปะเนี่ยอันนี้คือเสียบเสียบไว้แล้วอ่ะภาพจะอยู่ตรงนี้ ก็เดี๋ยวผมก็ต้องไป process ในแอปอีกทีนึง ก็ลองดูว่ามันจะ work ไหม แต่ไม่ work ก็ต้อง work อ่ะเขาซื้อมาแล้วก็ต้องใช้ใช่ปะ แต่มันก็น่าจะมีข้อดีนะอย่างเช่น ว่าผมชอบ ถ่ายคลิปคนขี่รถ ใช่ไหม เรามาข้างหน้า ถ่ายด้านข้างได้โดยไม่ต้อง เราก็ต้อง process แล้วมา คือเก็บภาพด้านขวาด้านซ้ายอะไรเงี้ยก็คือเราสามารถคือมันก็คือ หัว แต่ว่าผมอะ ลอง เลนซ้ายขวา ก็เดี๋ยวผมจะไป ดึงในแอปให้ดูว่าอ่าผมเลี้ยวมาตามที่แสงเขาแล้วเฮ้ยแสงข้างหน้า ผมก็ยังไม่เห็นหรอกเพราะว่าผมก็ต้องกลับไป process แต่เห็นมันใส่มันก็ได้ footage มุมถ่ายที่แปลกตาดีนะเวลาใช้ กล้องสามหกศูนย์เลี้ยว GoPro ไป แต่เท่าที่รู้มาดูจากรีวิวมาหลายๆเจ้าก็คือถ้าเป็นแสงที่มืด GoPro Max มันจะไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่ ต้องเป็น GoPro แปด ที่มืดที่แบบถ่ายออกมา ไปตอนนี้รถมันเยอะไปแล้วก็ถ่ายยากใช่ป่ะรถเยอะก็บางที เราก็ไม่ได้อยากจะขี่เร็วหรอกแต่ว่าบางทีเราขายรถใช่ไหมเราก็อยากจะให้ คนซื้ออ่ะเขาดูสมรรถนะเครื่องยนต์กันไปเลยว่าเอ้ยเออรถที่ซื้อไปเนี่ยแม่ง สองร้อยได้เว้ยแม่งเครื่องนิ่งแฮนด์เฮิร์นดีไม่มีสะบัดไม่มีส่ายอะไรอย่างงี้ไง เราก็เลยเออเสียเวลามาทำคลิปให้ดูหน่อย คันหนึ่งมันแบบเป็นแสนใช่ไหมสมมุติเราซื้อมาแล้วมันแบบ ซื้อมาเฮ้ยพอมาขี่แล้วแม่งไม่ดีเพราะตอนซื้ออ่ะ เขาจอดไงใช่ป่ะเวลาเราเวลาเราไปซื้อรถอ่ะรถมันก็ต้องจอดแล้ว แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ารถมันดีไม่ดีผมก็เลยอ่ะตัดสินใจมาทำคลิปดีกว่า เอาละถึงตรงนี้อาจจะไม่ยินเสียงผมนะว่าลมมันน่าจะแรง ก็ อย่างที่บอกพอไฟเขียวปุ๊บผมก็จะซัดออกไป รถคันนี้ ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ ขาวดำล้อทองปี สองพันสิบหก ราคา หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ทำงาน หนึ่ง ปีนะครับ เงินเดือน หมื่นห้าพัน อัพ ออกรถ เก้าพัน นะครับผมใช้เงินออกรถ เก้าพัน บาท เอาละ โอเคแล้วเพื่อนจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับผมขออนุญาตใส่รถกลับบ้านก่อนสวัสดีครับผม